ที่ว่าใช่ รสชาติอร่อยถูกใจ ต้องลูกชิ้นกินผำยัง
พวกเราเป็นตัวแทนจากศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา
ตัวแทนจากศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา
วิ
วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ค่ะ
ได้มีความต้องการที่จะนำอาหารพื้นบ้านเช่นไข่ผำมาสร้างสรรค์ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงซึ่ง
ชิ้นไข่ผำเป็นลูกชิ้นหมูเด้งที่มีส่วนผสมของหมูบด ไข่ผำมีประโยชน์ช่วยเสริมธาตุเหล็กแคลเซียมมีสารต้านอนุมูลอิสระ อีกทั้งยังช่วยความคุ้มกันวิตามิน บี สิบสอง ผสมผสานคุณประโยชน์จากข้าวสามสีได้แก่ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวแดงมันปูอีกด้วยค่ะ
ปาดปาดปาดไข่ผำโปรตีนลูกชิ้นไฮโซ
ไข่ผำโปรตีนลูกชิ้นไฮโซ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ โปรตีน เส้นใยไฟเบอร์ วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก และ บี สิบสอง รวมถึงแคลเซียมและธาตุเหล็กอีกด้วยค่ะ
ค่ะถูกต้องแล้วค่ะ เรานำความกรุบกรอบจากโปรตีนชั้นยอดจากไข่ผำจิ๋วแต่แจ๋วมาผสมผสานกับเนื้อหมูที่มีคุณภาพดี จนได้เป็นลูกชิ้นไข่ผำที่มีรสชาติอร่อยหอมนุ่มเด้งและมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครเลยทีเดียวค่ะ
ว้าวว้าวว้าวอร่อยหอมนุ่มเด้งโอ๊ย
อร่อยหอมนุ่มเด้ง
แซ่บอีหลีเด้อ
แซ่บอีหลีเด้ อ
บ่ว่าเสี่ยวเป็นเป็นของว่างสำหรับจัดปาร์ตี้ของกินเล่นยามเมืองหนัง หรือแม้แต่เป็นเมนูสุดพิเศษของคุณน้ำอีกเด้อค่ะ
ลูกชิ้นของเรานะคะจะจำหน่ายมีแพ็กเกจสองขนาดนะคะ ขนาดเล็กราคา หกสิบ บาท ขนาดใหญ่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ช่องทางการจัดจำหน่ายของเรานะคะ ผ่านเพจออนไลน์ เพจลูกชิ้นกินผำยัง และหน้าแผนกวิชาการตลาดค่ะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ เก้า ค่ะ